สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาญจนา Pongjai เลขที่ สิบเอ็ด ชั้นม สี่ทับห้าค่ะ จากโจทย์นะคะ จงหาพลังงานและความยาวคลื่นของคลื่นไมโครเวฟที่มีความถี่ สองจุดสี่ คูณ สิบกำลังสิบสอง เฮิรตซ์ค่ะ จากสูตรหาพลังงานนะคะ E เท่ากับ เอช วี ค่ะ E ก็คือพลังงานนะคะ H ก็คือค่าคงที่ของพลังค์ ส่วน V ก็คือความถี่นะคะ H ก็คือค่าคงที่ของพลังค์ก็คือ หกจุดหกสองหก คูณ สิบกำลังลบสามสิบสี่ นะคะ แล้วก็คูณกับความถี่ก็คือ สองจุดสี่ คูณ สิบกำลังสิบสอง ค่ะ ก็จะได้ประมาณ สิบห้าจุดเก้า คูณ สิบกำลังยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะปรับทศนิยมเป็น สิบหก นะคะ คูณ สิบกำลังยี่สิบสอง ค่ะ หน่วยเป็นจูลค่ะ คำตอบแรกนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า และความยาวคลื่นของคลื่นไมโครเวฟที่มีความถี่ สองจุดสี่ คูณ สิบกำลังสิบสอง เฮิรตซ์ค่ะ เราจะใช้สูตรหาความยาวคลื่นนะคะ ก็คือ จากสูตร หาความยาวคลื่น V เท่ากับ C ส่วนแลมดาค่ะ เราต้องการหาแลมดานะคะ ที่เป็นความยาวคลื่น แล้วก็เลยต้องย้ายแลมดาขึ้นจากหารมาเป็นคูณค่ะ ฝั่งนี้ และย้าย C อ่ะ C อยู่ที่เดิมค่ะ แล้วก็ย้าย V ลงมาหารค่ะ ก็จะเท่ากับ C ก็คือความเร็วแสงในสุญญากาศนะคะ มีค่าเท่ากับ สาม คูณ สิบกำลังแปดนะคะ แล้วก็หารด้วย V นะคะ ก็คือความถี่ สองจุดสี่ คูณ สิบกำลังสิบสอง ค่ะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า ค่ะ คูณ สิบกำลังแปด แล้วก็คูณ สิบกำลังลบสิบสอง ค่ะ สิบสอง นะคะ หารอยู่ย้ายขึ้นมา อยู่ข้างบนก็จะกลายเป็นติดลบนะคะ เลขยกกำลังจะติดลบ หลังจากนั้นก็เอาเลขยกกำลังมาลบกันนะคะ ก็จะกลายเป็น สิบกำลังลบสี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ โจทย์บอกว่าต้องการหาในหน่วยนาโนเมตร เราก็เลยต้องนำ สิบกำลังลบเก้านะคะ ไปหารนะคะ เพื่อทำให้หน่วยมันกลายเป็นนาโนเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ คูณ สิบกำลังลบสี่ แล้วก็คูณ สิบกำลังเก้าค่ะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สิบยกกำลังห้าค่ะ นาโนเมตร ขอบคุณ